สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวชนิดนะครับ ก็ ลองมาชมกันเลยนะครับว่าจะ เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โคมหัวเสาโซลาร์เซลล์ หรือ 3 in 1 ใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ ลองมาชมกันเลยนะครับว่าหน้าตาโคมจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือหน้าตาโคมนะครับ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ด้านบนจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านล่างจะเป็นการใส่หลอดได้นะครับ ลองมาชมหน้าตาของโซลาร์เซลล์กันก่อนเลยนะครับ โซลาร์เซลล์ก็คืออยู่ด้านบนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี้เรา เดี๋ยวผมจะเอาแสงของโซลาร์เซลล์ให้ชมนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ แสงเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขนาด 10 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ ของการรับนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน ตัวนี้จะเป็นหลอด จะเป็นหลอดอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นหลอดเลน ก็จะมีอยู่หลายปุ่มอยู่นะครับ เป็นหลอดเลน ตัวนี้ก็จะมีระบบปิดเปิดนะครับ ตัวนี้คือระบบปิดเปิดอยู่ด้านในนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ที่ตัวโคมนะให้ถอดออกมานะครับ แล้วก็มาเปิดไฟตัวนี้ทิ้งไว้ นะครับ เปิดทิ้งไว้เลย พอถึงเวลาถ้าถึง มืด หรือ ใกล้ๆมืดโคมตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ โคมก็จะติดไฟจะติดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการประหยัดพลังงานไปอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ลองมาชมกันเลยนะครับ ตัวต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ตัวโคมนะครับ ตัวโคมเขาที่อยู่ด้านใน 2 in 1 หมายถึงอะไรนะครับ ลองมาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ 2 in 1 ก็คือ 1 ใช้กับ โซลาร์เซลล์ได้ 2 ใช้กับหลอด หรือต่อไฟ ได้นะครับ อยู่ที่เรา ดุลพินิจของเรานะครับ ว่าเราจะต่อไฟหรือว่าเราจะใช้โซล่าเซลล์ในโคมเดียวกัน นะครับ ตัวนี้ ก็ จะเป็นสินค้า อีกตัวนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอ นะครับ เป็นสินค้าที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ชมนะครับ อยากทุกคนได้ลองมา ชมดูแล้วก็ใช้ ดุลพินิจของเรานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสินค้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ จะมีฐาน ติดพร้อมมาเลยนะครับ มีทั้ง หัวเสาและไฟกิ่ง ไฟกิ่งก็คือติดด้านข้างกำแพง หรือเสา ข้างเสา ข้างกำแพง หรือว่าข้างบ้าน ติดได้หมดนะครับ ลองชมดูตัวนี้จะเป็นหัวเสาตั้งข้างบนด้านบนปุ๊บไฟตัวนี้จะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วไฟตัวนี้ก็จะสว่างสว่างลงมาตรงนี้นะครับ แสงสว่างก็จะออกมานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอฝากทุกๆคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆ ที่มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะมาลงทำคลิปให้ชมใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ